ตามที่เราได้สังเกตที่เราได้ฟังกันอยู่อย่างหนาหูทุกวันเนี่ย มันมีความมันมีความเขาเรียกว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะบิดเบือนออกไปจากความถูกต้อง เป็นแนวคิดที่ไม่ปลอดภัย อย่างที่ผมได้สังเกตเห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยมีแนวคิดของการที่สอนให้คนเนี่ยสามารถที่จะรับรู้และก็รับทราบการปฏิสามารถที่จะปฏิบัติได้ในทุกๆทัศนะในทุกๆความเห็นของนักวิชาการ เอาแค่ว่ามีทัศนะของนักวิชาการแล้วก็เพียงพอแล้วที่เขาจะทำมันไม่ใช่แบบนั้น ในความเป็นจริงแล้วในหลักการศาสนาอิสลามเนี่ย ระบุเรื่องของฮาลาลเรื่องของฮารอมไว้อย่างชัดเจนว่าเราจะปฏิบัติอันไหนละทิ้งข้อใด ไม่ใช่ว่าเอาถูกและเอาผิดเนี่ยมามารวมกันมาผสมปนเปกันคลุกเคล้ากันและให้ทำออกมาในรูปหนึ่งรูปใดที่ที่อย่างที่พี่น้องเห็นในสังคมบ้านเราที่กำลังเกิดขึ้นและก็กระทำกันอยู่ ฉะนั้นหลักการของศาสนานี่มีอัตลักษณ์ศาสนาอิสลามนี่มีอัตลักษณ์ มีลักษณะที่ชัดเจน ไม่คลุมเครือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประกาศว่าในอายะห์กุรอานพระองค์บอกว่า ลาตันบิซุลฮักกะบิลบาติน อย่าเอาความเท็จเนี่ยมาปะปนกับความจริงมาผสมกับความจริงฉะนั้นอิสลามนี่ เราต้องยึดคำสอนที่เป็นคำสอนที่ถูกอย่างเดียว ถูกต้องอย่างเดียว ซุนนะห์ก็เป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลเพียงอย่างเดียว จะไม่มีซุนนะห์ของคนอื่น ฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงส่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มาประกาศศาสนามาเรียกร้องผู้คนเนี่ยให้อยู่บนทางที่เที่ยงตรงและทางที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักความเชื่อหรือในเรื่องของการปฏิบัติก็ตาม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่สอนทั้งสองอย่างเลย เชื่อให้ถูกปฏิบัติให้ถูก รอซูลไม่ได้สอนให้เชื่อให้ถูกอย่างเดียวและปฏิบัติอย่างไรก็ได้ หรือสอนให้ปฏิบัติเพียงอย่างเดียวและจะเชื่ออย่างไรก็ได้ ฉะนั้น หน้าที่ของผู้ศรัทธานี่จำเป็นที่จะต้องเชื่อให้เหมือน เชื่อให้ถูกแล้วก็ปฏิบัติให้เหมือนกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติ หลักการศาสนาประการใดก็ตามที่ท่านรอซูลนำมาบอกกล่าวนำมาใช้นำมาสอนให้กับอุมมะห์ประชาชาตินี้นี่เรานี่มีหน้าที่ที่จะ ต้องน้อมรับและก็ปฏิบัติตาม ประการหนึ่งประการใดที่เรายังปฏิบัติไม่ได้ยังไม่มีความสามารถที่จะกระทำมันอย่างน้อยหัวใจของเรานี่ จะต้องน้อมรับในคำสอนต่างๆเหล่านั้นว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องกระทำแต่เรายังไม่มีความสามารถที่จะกระทำมันได้ เอาล่ะครับท่านพี่น้อง ในสังคมบ้านเรานี่มีแนวคิดมีแนวคิดที่นักวิชาการในรุ่นก่อนๆนี่เขาได้เขาได้เตือนไว้ได้บอกไว้ว่า ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่จะมีกลุ่มบุคคลที่มีความคิดหรือว่ามีความเชื่อมีแนวคิดที่ว่า เรียกว่ากลุ่มมุซาวิบะห์ ก็คือ บุคคลใดก็ตามแต่นักวิชาการท่านไหนก็ตามแต่ที่สามารถที่มีมีความสามารถในการที่จะวินิจฉัยหรืออิจติฮาดในภาษาอาหรับเนี่ย มีทำการวินิจฉัย หลักการของศาสนาฮุกกลมของศาสนาในเรื่องที่ไม่มีตัวบทหลักฐานหรือยังไม่ปรากฏตัวบทหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ย นักวิชาการเหล่านี้บรรดามุจตาฮิดผู้ที่มีความสามารถในการที่จะวินิจฉัยปัญหาศาสนาเหล่านี้ เขาสามารถที่จะวินิจฉัยได้ในในข้อฮุกกลมของศาสนาในบทบัญญัติของศาสนา ซึ่งตรงนี้นี่หลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยได้เปิดอัลลอฮ์ได้ได้เปิดโอเพนไว้ได้ได้เปิดทางหรือว่าเปิดช่องทางไว้ให้บรรดานักวิชาการเหล่านั้นเนี่ยได้ใช้ ความสามารถของเขาในการที่จะวินิจฉัยปัญหาของศาสนาบนตัวบทของหลักฐาน บนสิ่งที่ได้มาจากหลักฐานไม่ได้วินิจฉัยด้วยกับความคิดของตัวเอง แต่อาศัยตัวบทหลักฐานเป็นองค์ประกอบในการวินิจฉัยข้อฮุกกลมนั้นๆ ก็เลยเกิดบุคคลที่มีเรียกว่ากลุ่มมุซาวิบะห์ก็คือนักมุจตะฮิดทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะถูกต้องหมดทุกคนเลย ไม่ว่าจะ วินิจฉัยในในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามมุจตะฮิดทุกคนนั้นถูกทุกคนไม่มีใครอิจติฮาดหรือว่าวินิจฉัยผิด แสดงว่าถ้าไม่มีบุคคลใดไม่มีนักวิชาการท่านไหนที่วินิจฉัยผิดนี่เท่ากับว่าข้อฮุกกลมที่เกิดจากการวินิจฉัยเนี่ย ก็จะถูกทั้งหมดเพราะไม่มีคนผิด นักวิชาการไม่ผิด อันนี้นี่เป็นความคิดที่เป็นความคิดหรือว่าเป็นแนวคิดที่ผิด นักวิชาการอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์เรานี่ไม่ได้ไม่ได้ถือ แนวคิดนี้แต่เป็นกลุ่มมุอ์ตะซิละห์กลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อผิดเพี้ยนออกจากหลักการของศาสนาไม่ใช่กลุ่มที่อยู่ในบนแนวทางที่ถูกต้องเหมือนอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ อย่างกลุ่มอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์เรานี่เชื่อในมีมีมีความเชื่อมีแนวคิดที่ นักมุเอ่อมุจตะฮิดเนี่ยผู้ที่สามารถวินิจฉัยฮุกกลมศาสนาได้เนี่ย สามารถที่จะผิดได้และก็สามารถที่จะถูกได้เช่นเดียวกันมีทั้งผิดและก็มีทั้งถูก ฉะนั้นหน้าที่ของผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะต้องยึดคำวินิจฉัยหรือข้อฮุกกลมที่ได้มาจากการวินิจฉัยเหล่านั้นน่ะในกรณีที่ถูกอย่างเดียว เราจะยึดของถูกอย่างเดียวของผิดนี่เราจะไม่สามารถที่จะมายึดมาปฏิบัติได้เลยเพราะไม่ปรากฏคำสอน ประการหนึ่งประการใดจากอัลกุรอานหรือในซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตามที่บอกว่าให้เรายึดของให้ให้เรายึดของผิดได้ ไม่มีในคำสอนของอิสลามที่บอกว่าให้เรายึดของผิดได้ มีแต่ให้ยึดของถูกแล้วก็ยึดของที่ใกล้ชิดกับคำสอนมากที่สุด ถ้าใกล้ชิดกับคำสอนมากที่สุดไม่ได้ก็ให้เอาเอาให้เหมือนเอาให้ใกล้เคียงมากที่สุดแค่นั้นเอง หลักการของศาสนานี่ระบุไว้แค่นั้นเอง ไม่มีคำสอนหนึ่งคำสอนใดของอิสลามบอกว่าให้ยึดให้ทำของผิดได้ ของผิดมันก็ผิดอยู่ยังวันยันค่ำ แม้กระทั่งเราแอบทำเนี่ย ของผิดที่เราแอบทำเนี่ย เรายังตะขิดตะขวงใจเลยใช่ไหมในขณะที่เราทำความผิดเนี่ยต่อให้เราแอบทำเนี่ยเรายังตะขิดตะขวงใจว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันผิดนะเราไม่อยากเปิดเผยมันให้ใครเขารู้ เดี๋ยวในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลบอกว่าอัลอิสมุมาฮากะฟีซอดริกะ ความผิดบาปนั้นในสิ่งที่เจ้ากระทำเนี่ยมันคือรอซูลอธิบายว่ามันคือมาฮากะฟีซอดริกะ คือสิ่งที่ท่านกระทำไปแล้วเนี่ยแล้วมันทำให้ท่านเนี่ยไม่สบายอกไม่สบายใจตะขิดตะขวงใจทำไปแล้วมันไม่สบายใจทำไปแล้วมันนอนไม่หลับ เหมือนกับว่าเราไม่อยากเปิดเผยความผิดเหล่านั้นเนี่ยให้ใครเขารู้ว่าเราเราเรากระทำมันเกิดเกิดขึ้นมาแล้ว ฉะนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในเรื่องเหล่านี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าในหะดีษหลายๆหะดีษของท่านรอซูลในหลายๆในหลายๆริวายะห์ในหลายๆคำรายงาน อย่างในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายทานรายงานจากท่านอัมบิลอาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาฮะกะมัลฮากิมุเมื่อผู้ตัดสินหรือผู้รู้ในบางริวายะห์ใช้ใช้คำว่าอาลิม คือคือผู้รู้เนี่ยวินิจฉัยข้อฮุกกลมประเด็นหนึ่งประเด็นใดของศาสนาเนี่ย ฟาอาซอบะ และคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยมันถูกต้องตรงกับซุนนะห์ถูกต้องตรงกับอัลกุรอานถูกต้องตรงกับซุนนะห์ของท่านรอซูลฟาอาซอบะมันถูกต้องวินิจฉัยออกมาแล้วมันไม่ผิด ฟะลาฮูอัจรอนี่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้วินิจฉัยคนนั้นเขาได้รับผลบุญสองเท่าได้รับรางวัลสองเท่า ฟาอินอัคตออะรอซูลบอกต่อถ้าหากว่า เขาวินิจฉัยข้อฮุกกลมศาสนาผิดออกไปผิดออกไปจากความจริงฟะลาฮูอัจรุนเขาได้หนึ่งรางวัลหรือหนึ่งความดีเท่านั้น หะดีษบทนี้เนี่ยมีนักวิชาการหลายๆท่านอธิบาย อธิบาย หะดีษนี้เนี่ยอธิบายอย่างชัดเจนเลยว่า ให้เป็นนักวิชาการในระดับไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าวินิจฉัยหรือออกข้อฮุกมของศาสนาผิดออกไปเนี่ย เขาก็ได้ผลบุญเพียงแค่หนึ่งเท่านั้น ส่วนคนที่วินิจฉัยถูกและผลคำวินิจฉัยมันออกมาถูกเนี่ย เขาได้สองรางวัลได้ได้ได้ผลบุญสองเท่าได้รางวัลสองเท่า ถ้าเพราะ รางวัลรางวัลที่หนึ่งที่เขาได้ก็คือเกิดจากการที่เขานั้นวินิจฉัยปัญหาศาสนานี่ได้ถูกต้องตรงกับเจตนารมณ์ของคำสอนของศาสนา อีกรางวัลหนึ่งที่เขาได้รับก็คือรางวัลที่เขานั้น พยายามทุ่มเทมุมานะอุตสาหะบากบั่นในการที่จะค้นคว้าหลักฐานค้นคว้า ข้อวินิจฉัยให้ได้มาที่ซึ่งฮุกกลมที่ถูกต้องเขาได้ผลบุญในส่วนที่เขานั้นพยายามค้นคว้าแสวงหาแล้วก็บากบั่น ทุ่มแรงกายแรงใจในการที่จะ บอกกล่าวคำสอนของศาสนานี้ได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สอนได้สอนพวกเรา ได้สอนพวกเราหน้าที่ของผู้ศรัทธานี่คือปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องออกห่างจากสิ่งที่มันผิดหรือสิ่งที่มันคลุมเครือ ในหะดีษบทอื่นๆนี่ท่านรอซูลบอกว่า ของที่ฮาลาลนี่มันก็ฮาลาลอย่างชัดเจน ของที่ฮารอมนี่มันก็ฮารอมอย่างชัดเจน ฮาลาลเนี่ยมันก็ชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วฮารอมนี่มันก็ฮารอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวของมันอยู่แล้ว วะบัยนะฮุมาอูมูลุนมุชตะบิฮาตุน แต่ระหว่างของที่ฮาลาลกับของที่ฮารอมเนี่ยท่านรอซูลบอกต่อมันมีเรื่องที่ เกิดความคลุมเครือเกิดความชุบะฮัตเกิดความคลุมเครือความไม่มั่นใจอยู่ในสิ่งในสิ่งสองสิ่งนั้นอยู่ ฟะมันวะกออาฟิชุบูฮาตวะกออาฟินฮารอมท่านรอซูลบอกว่าถ้าใครถลำตัวเข้าไปกระทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คลุมเครือนี่เท่ากับว่าเขานั้นได้ตกลงไปในหลุมพรางของสิ่งที่ฮารอมแล้ว เพียงแค่เราทำในในสิ่งที่มันคลุมเครือเนี่ยเท่ากับว่าเราก้าวขาของเราเนี่ยเข้าไปในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฮารอมแล้วฉะนั้นท่านรอซูลบอกให้เราหลีกห่างจากของพวกนี้ อย่าไปปฏิบัติของที่ยังไม่แน่ใจยังยังไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าไปปฏิบัติให้ทำของที่ชัดเจนก่อน ให้ออกห่างก็ออกห่างจากของที่มันมันมันผิดแบบชัวร์ๆน่ะไอ้ของที่มันผิดแบบชัวร์ๆน่ะให้เราออกห่าง ของที่ชัดเจนนี่ให้เรากระทำ อย่างอย่างสุดความสามารถให้เรากระทำอย่างสุดความสามารถของเรา มีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกบางบทเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้สอนบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน ครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน ได้ใช้บรรดาซอฮาบะห์นี่ ให้นบีเนี่ยพยายามสอนซอฮาบะห์ของท่านในเรื่องของการวินิจฉัยในเรื่องของการวินิจฉัยปัญหาศาสนาฉะนั้นการวินิจฉัยปัญหาศาสนาเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งผิด แต่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพยายามอบรมแล้วก็พยายามฝึกฝนให้ซอฮาบะห์เนี่ยได้ใช้อิจติฮาดของบรรดาซอฮาบะห์ ใช้ ใช้ความสามารถของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยในการในในการวินิจฉัยปัญหาของศาสนา มีปรากฏอยู่ในหนังสือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์นี่ออกให้รีบไปถึงที่บะนีกุรอยซอห์ เพียงแค่ผมกล่าวว่าบะนีกุรอยซอห์นี่พี่น้องก็น่าจะได้ยินอย่างคุ้นหูแล้วว่า นักวิชาการของเราเนี่ยพยายามพูดพยายามสอนอธิบายหะดีษบทนี้กันมามากต่อมากแล้ว มีปรากฏอยู่ในหนังสือว่าลัมมาอัมรอนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันมุสลิมีนบิสุรอะติลคุรูจอิลาบะนีกุรอยซอห์ ท่านรอซูลนี่ได้ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์นี่รีบไปที่ บะนีกุรอยซอห์ กอละละฮุมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับซอฮาบะห์ว่าอะลาลายุศ็อลลียันนะอะฮะดุนอัลอัศรออิลลาฟีบะนีกุรอยซอห์ พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ละหมาดอาซัดคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอย่าได้ละหมาดอาซัดละหมาดเวลาอัสรีอิลลาฟีบะนีกุรอยซอห์ จนกว่าพวกท่านนั้นจะถึง ตำบลบะนีกุรอยซอห์เสียก่อน ฟะอัดรอกะบะดุฮุมัลอัศรฟิตตอรีก บรรดาซอฮาบะห์ส่วนหนึ่งจากคณะที่เดินทางออกไปเนี่ย ได้ถึงได้ได้เวลาอาซัดเนี่ยได้มาถึงพวกเขาก่อน ฟะกอละบะดุฮุมลานุศ็อลลีฮัตตานะตีฮิม บรรดาซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งกับบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นนี่ก็บอกว่าเราจะไม่ละหมาดอัซัดเราจะไม่ละหมาดอัสรี จนกว่าเราจะถึงบะนีกุรอยซอห์วะกอละบะดุฮุมซอฮาบะห์บางส่วนในในหมู่ที่ในคณะที่เดินทางออกไปนี่บอกว่า บันนุศ็อลลีลัมยุริดมินนา ซาลิกะ ส่วนเราเนี่ยเราเนี่ย จะละหมาดอัซัดก่อนและเราก็จะไม่ไม่กอดอละหมาด จะไม่จะไม่ละหมาดใหม่ด้วย ฟะซุกิรอซาลิกะลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลัมยุอันนิฟวาฮิดันมินฮุม และเมื่อเสร็จสิ้นจากสถานการณ์นี้นี่ได้มีคนได้ทูลกล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นำเรื่องนี้ไปทูลกล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ไม่ได้ตำหนิบุคคลหนึ่งบุคคลใดจากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านเลยที่ปฏิบัติทั้งสองแบบ บนพื้นฐานความเข้าใจของตัวบทหลักฐาน บนพื้นฐานความเข้าใจของตัวบทหลักฐานรอซูลนี่ไม่ได้ตำหนิเลยถ้ามันเกิดจาก หลักฐานเกิดขึ้นจากความเข้าใจบนตัวบทหลักฐาน แต่ถ้า วินิจฉัยโดยที่มันไม่มีตัวบทหลักฐานเลยเนี่ยวินิจฉัยงูงูปลาปลาไป ถูกจะผิดบ้างจะอะไรบ้างวินิจฉัยตามอารมณ์ตามตามอารมณ์ความใคร่สนองความต้องการของตัวเองอย่างเงี้ยเป็นอิจติฮาดที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ไม่ไม่รับอยู่แล้วท่านรอซูลไม่พอใจอยู่แล้ว แต่ในหะดีษบทเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ทั้งสองกลุ่มทั้งที่ละหมาดอาซัรแล้วก็ไม่ไม่ละหมาดอาซัรเนี่ยยังยังไม่ละหมาดอาซัรหรือละหมาดอัสรีเนี่ย เกิดขึ้นจากการวินิจฉัยบนตัวบทหลักฐาน ซอฮาบะห์กลุ่มที่ยังไม่ละหมาดก็ยึดถือคำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลบอกว่าอย่าได้ละหมาดจนกว่าจะถึงบนีกุรอยซอฮ์ แต่ซอฮาบะห์อีกกลุ่มหนึ่งที่ละหมาดตัดสินใจละหมาดอาซัรทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ถึงบนีกุรอยซอฮ์นี่ไม่ใช่ว่าเขา <coughs> ต้องการที่จะฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูล แบบเต็มใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันจะฝ่าฝืนคำสั่งของรอซูลเขาไม่ได้คิดแบบนั้น ซอฮาบะห์กลุ่มนั้นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เขาคิดแค่ว่ามันมีมันมีหลักฐานเดิมจากอัลกุรอานอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุไว้ในอัลกุรอานอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกิตาบันเมากูตา แท้จริงเวลาของการละหมาดนี่มันถูกระบุไว้อย่างตายตัวอย่างชัดเจน เวลาซูโบฮ์เวลานี้เวลาอัสรีเวลานี้เวลาซุฮรีเวลานี้เวลามักริบนี่ตอนตะวันตกดินเวลาอิชานี่ ตอนตอน ถัดจากมักริบไปอีกหน่อยหนึ่ง ฉะนั้น บรรดาซอฮาบะห์นี่เขาไม่ได้วินิจฉัยจากสิ่งที่มันไม่มีตัวบทหลักฐานแต่เขาวินิจฉัยจากสิ่งที่มันมีตัวบทหลักฐานอยู่และเขาสามารถที่จะเข้าใจไปในทิศทางแบบนั้นได้ เข้าใจไปในทิศทางแบบนั้นได้ <coughs> ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ไม่ได้ตำหนิบรรดาซอฮาบะห์เลย ไม่ว่าจะกลุ่มที่ตัดสินใจละหมาดหรือยังไม่ยังตัดสินใจที่จะไม่ละหมาดก็ตาม <coughs> จนกระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า <coughs> เราจะเราเนี่ยเราเราเราไม่ได้ตำหนิคนหนึ่งคนใดจากบรรดาซอฮาบะห์ในกลุ่มนั้นเลยเพราะท่านรอซูลนี่เข้าใจว่าการวินิจฉัยของบรรดาซอฮาบะห์นี่เกิดขึ้นจากเกิดขึ้นจากตัวบทของหลักฐาน ฉะนั้น ในปัจจุบันเนี่ยมีคนนำหะดีษบทเนี่ยมาหยิบยกแล้วก็มา นำมาเป็นหลักฐานในเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติ ปฏิบัติตามทัศนะหนึ่งทัศนะใดก็ได้โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องของตัวบทหลักฐานที่เขานำเสนอกับเรา ในความเข้าใจแบบนี้นี่ผมบอกเลยครับว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนออกไป คลาดเคลื่อนออกจากความถูกต้อง เพราะหะดีษบทนี้นี่ไม่ได้มายืนยันว่าเราจะเลือกปฏิบัติทัศนะหนึ่งทัศนะใดก็ได้โดยไม่คำนึงถึงหลักฐาน แต่ทุกคนนี่ไม่ว่าจะเป็นมุจตะฮิดผู้ที่มีความสามารถในการอิจติฮาดหรืออาเลมอุลามะนักวิชาการทั่วไปที่ไม่มีความสามารถที่จะอิจติฮาดแต่สามารถที่จะพูดคุยหรือชี้แจงสอนในสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาเนี่ย อย่างน้อยแหละครับพี่น้องต้องต้องต้องเข้าใจว่าในทุกประเด็นทุกปัญหาเนี่ย จะเราจะต้องยึดความถูกต้องที่มีพื้นฐานของหลักฐานเนี่ยยืนยันอยู่รับรองอยู่ ฉะนั้นพี่น้องพึงระวังกลุ่มมุซอวิบะห์ก็คือทัศนะทุกทัศนะเลยนักวินักมุจตะฮิดนักวิชาการคนไหนถ้านำเสนอทัศนะไหนนี่ถูกต้องทั้งหมดพี่น้องสามารถปฏิบัติได้ทั้งคู่นี่แบบนี้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ พี่น้องต้องเลือกสิ่งที่ใกล้ชิดกับคำสอนสิ่งที่ใกล้ชิดกับอัลกุรอานสิ่งที่ใกล้ชิดกับซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพี่น้องจะปลอดภัย นั่นคือทางรอดของผู้ศรัทธานะครับพี่น้องจะปลอดภัย ยึดกุรอานยึดซุนนะห์บนความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ สำหรับรายการวันนี้นะครับกับผมก็ได้แก่เวลาละก็ขอจากลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์